จ้า เก็บพริกกันเด้อพี่น้อง เก็บพริกไปตำป่น โอ้ยพริกก็เริ่มเน่าแล้วพี่น้อง พริกก็เริ่มเน่าแล้ว พริกก็บ่ค่อยดกดอก อ๋อเก็บพริกกัน เก็บพริกไปตำป่น พริกบ่ดกเลยพี่น้อง สุกมาก็เชิงกินเน่าละ มีตรงไหนอีก มีต้นนี้บ่อันนี้ต้นยอกำลังงาม โอ้ยสุกมาเริ่มเน่าแล้วพี่น้อง เก็บพริกจ้า มาเก็บพริกบ่ดกเลยพี่น้อง ยอดงิกยอดงอ เขาบอกเอากระแชะเอากาแฟฉีดนี่ กาแฟฉีดมันจะหายบ่ เดี๋ยวต้นนี้บ่มี ต้นนี้มีหน่วยหนึ่ง เสียงรถอายมาดังละวาย ได้ต้นละนิดละน้อยพี่น้องพริกบ่ดก ปลูกไว้ตามร่องน้ำ คุณนะจ้า ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตาม โอ้นี่เด้ หน่วยสุก ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์เด้อพี่น้องเอ้ย เก็บพริก